พุดโทธรรมโมสังโฆบังเกิดแล้วอยู่เย็นเป็นภารตะนแก้วมิ่งขวัญพระมหาจากักรพรรดิอันเลอที่ประเสริฐอ,อันลำค้าฝูงขาได้น้อมสังถวายกลายเป็นอริยศัพ์ประดับแน่ใจของชาวไทยทั้งผอง เกิดขึ้นโดยความถึงพร้อมด้วยทั้งกายว่าจาใจที่เคารพนอบน้อมต่อคําสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเก่าเป็นก้อเป็นนอหน้าบุญแกว้วเป็นนอหน้าบุญรมแห่งทานศิลภาวนานำพาความสุขใจ ให้ผู้ขาทั้งหลายเป็นศูนย์ร่วมจิตใจสถานหนึ่งของสกลน,นครมีองค์พระยายนาอ่อนซ่อนสื่อพระพุทธมหาจัก,กรพรรดมงคลธรรมให้เจ้าจำเอาไว้